หนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวออยจะแชร์สไลด์นะคะ ในเรื่องของการทำ TikTok วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง TikTok กันละ นะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าทุกคนโชคดีนะคะ ที่ว่าทีมงานของเราเนี่ย โดยเฉพาะมีออมนะ เป็นครีเอเตอร์ของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมนะคะ ร่วมสัมมนาในหลาย ๆ อย่างของ TikTok ประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งออยจะบอกว่า TikTok ในประเทศไทยตอนนี้คนค่อนข้างแบบให้ความสนใจกันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก หรือว่าคนมีอายุมากนะคะ ก็ทั้งหลายทั้งช่วงทุกอายุเนี่ยก็คือดู TikTok กันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจออยเริ่มเล่นตั้งแต่สมัยช่วงโควิดอ่ะก็จะมีแบบลงคลิปเต้นๆอะไรประมาณนั้นนะคนก็เต้นกันอะไรประมาณนั้น ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เปิดช่องขึ้นมา ก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีค่าอะไรสำหรับฉัน แต่ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นเงินเป็นทองได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยคนดูแพลตฟอร์ม Facebook กันน้อยมากแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของเพจนะ อันนี้บอกเลยว่ามันปิดกั้นการมองเห็นเกือบ100%ไปแล้วนะคะ น่าจะ100%ไปแล้วแหละ เพราะเนื่องจากว่าถ้าไม่จ่ายค่าโปรโมท ad นะคะ ก็เขาก็จะไม่เห็นนะคะอันนี้พูดถึงคนที่กำลัง create เพจขึ้นมาใหม่นะ แต่ถ้าเกิดคนมีเพจขึ้นมาของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มันก็จะมีผู้ติดตามของเราอะเห็นอยู่บ้างนะคะ ขนาดออยเองเนี่ย สร้างมาใหม่นะคะเมื่อก่อนมันไม่ได้สร้างมาใหม่ สร้างมานานแล้วนะเพจเก่านะ ก็ยังค้างเติ่งอยู่มันพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าออยก็ยังมีแฟนคลับที่ตามอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เลิกทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำคลิปวิดีโอออกมาแล้วเนี่ย เราก็อย่าทำให้คลิปวิดีโอมันเสียเปล่านะคะ ไม่ว่าจะทำแพลตฟอร์มไหนๆ TikTok ก็โอเคอ่ะอันนี้ช่องของออยนะคะ ช่องของออยเนี่ยชื่อ Nutrition by Oily นะ จะบอกว่าเป็นช่องที่ ออยสร้างขึ้นมาปีนี้น่าจะเข้าปีที่2นะคะ จริงๆออยก็เพิ่งสร้างมาไม่นานเช่นเดียวกันนะ ตอนแรกก็แอบหวั่นใจเหมือนกันว่ายอดวิวเราจะเยอะไหมยอด Follow เราจะเยอะไหมนะคะ ก็ไม่คิดอะไรมากค่ะทำไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามก็คือแสนกว่าคนแล้วนะคะ แล้วก็ยอดวิวเนี่ยสูงสุดก็2ล้านวิวนะคะ แค่หัวข้อแบบ มีความรู้สึกว่าหัวข้อมันไม่ได้ตั้งใจทำนะคะ การอดมื้อเช้า มื้อเย็นลดไขมันได้จริงหรือเปล่านะคะ มันกลายเป็นหัวข้อที่มันแบบ มันดู basic basic เนาะแต่กลับกลายเป็นคนสนใจมากๆเลยนะคะ เข้าไปดูแล้วก็ศึกษาติดตามออยได้นะคะ ว่าออยทำงานยังไงอ่ะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวออยจะมาให้ ขยายความใครที่เคยฟัง คลิปไม่ใช่คลิปดีต้องบอกว่าช่วง วันพุธที่ผ่านมาก่อนนู่นนะคะเดือนน่าจะเดือนที่แล้วนะออยมาพูดถึงเรื่องของการทำ TikTok นี่แหละแต่อันนั้นมันเป็นเวิร์กช็อปนะคะแต่อันนี้ออยจะมาขยายความในเรื่องของการทำ TikTok ว่าเป็นยังไงแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะต้องบอกก่อนว่าประเภทของการทำ TikTok เนี่ยมีเยอะมากนะคะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ TikTok เข้าไปดูประจำจริงๆอ่ะจะบอกว่าสมัยก่อนออยไม่ค่อยเข้าไปดูหรอกแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าก็ติดงอมแงมไปแล้วเหมือนกันนะคะซื้อของขายสินค้าซื้อของทั้งขายสินค้าทั้งรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออยเข้าไปดูในนั้นแม้กระทั่งออยจะบอกว่าออยหาอะไรนะที่ตักอึแมวอ่ะออยยังไปหาใน TikTok เลย <laughs> สมัยก่อนนะถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะไปซื้อสินค้าอะไรสักตัวอ่ะน่าจะไปค้นหาใน Facebook ใช่ไหมคะตอนนี้ออยกลับไปหาใน TikTok แล้วค่ะแม้กระทั่งยาฆ่ามดออยก็ไปหาใน TikTok เหมือนกัน <laughs> กะตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนช้อปปิ้งแบบรัวๆเลยอ่ะแล้วก็สินค้านี่คือหลักร้อยล่าสุดได้ชุดนอนนะคะได้ชุดนอนมีฟองน้ำเข้ามา <laughs> ตัวละ100ก็ยังจะซื้อใน TikTok นะคะเพราะฉะนั้นออยถึงได้บอกว่ามันสามารถทำรายได้ให้กับเราได้เยอะมากๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าออยมา พูดคุยในเรื่องของการทำตลาดแบบ cold market นะคะ cold market ก็คือเป็นตลาดกับคนที่ไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดร้านกาแฟเราไม่ได้อยากขายเพื่อนของเราเองทั้งหมดนะเราก็อยากขายคนทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อบนโลกออนไลน์ทั้งหมดมันไม่มีวันหมดอย่างแน่นอนนะคะถ้าเราทำคลิปแล้วก็การสื่อสารที่ถูกต้องอ่ะประเภทของคลิปนะคะมีหลายตัวมากเดี๋ยวออยจะเอามาให้ยกตัวอย่างให้ดูการให้ความรู้ให้แง่คิดอันนี้ก็โอเคเดี๋ยวออยเปิด sample ให้ดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวออยจะอธิบายว่าหลักการมันคืออะไร
จิตวิทยาเกี่ยวกับผู้คน ถ้าคนคนหนึ่งนอนมากเกินไปแสดงว่าเขากำลังไม่มีความสุข
ได้ยินเนาะ
ถ้าคนคนหนึ่งหัวเราะบ่อย แม้กับเรื่องไร้สาระ แสดงว่าเขารู้สึกเหงาอยู่ข้างใน ถ้าคนคนหนึ่งพยายามช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นตลอดเวลา คุณคงไม่คิดเลยว่าลึกๆแล้วพวกเขาเองต้องการการสนับสนุนนั้นบ่อยแค่ไหน แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่บอกปัญหาของตัวเองให้กับผู้อื่น ถ้าคนคนหนึ่งพยายามทำตัวเด่นอยู่ตลอด น่าจะเป็นเพราะเขาไม่ได้รับความรักหรือความสนใจมากพอในอดีต ถ้าคนคนหนึ่งร้องไห้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แสดงว่าเขาบริสุทธิ์และ
เปิดเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะถามว่าความรู้ให้แง่คิดมันหมายถึงว่าคือลองนึกภาพว่าสมัยเนี้ย มี
จิตวิท
เขาเรียกนะ มีคลิปวิดีโอหรือมีพอดแคสต์อะไรเงี้ยค่ะเยอะมากนะใน YouTube นะคะจริงๆโดยปกติออยทุกวันนี้ออยฟังพอดแคสต์ของ น้องไลออนก็คือ The Library นะคะ The Library หรือ The Standard หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันมีคติหลายๆอย่างนะที่จะเอามาสามารถทำได้อ่ะเดี๋ยวออยอธิบายของตัวเองให้ฟัง
คนที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ หรือเพิ่งตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมที่จะกลัว เพราะว่าคนเราอะกลัวการเปลี่ยนแปลง คนเราอะมักจะชอบอยู่ใน comfort zone เสมอ เพราะคำว่า comfort zone มันคือความเคยชินที่เราทำอยู่ประจำแต่พอเราคิดที่จะเปลี่ยนแปลง เราก็กลัวมันซะอย่างนั้น เอาจริง ๆ นะ ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองในวันนี้ สุดท้ายชีวิตของเรามันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยอัตโนมัติของมันเอง แต่มันจะเปลี่ยนในทิศทางที่แย่ลงนะ ไม่ใช่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถามว่ามันคือแง่คิดมันคือปรัชญา มันคือคำคมอะไรประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ออยทำก็คือว่าจริงๆเนี่ยถามว่าออยคิดได้เองไหมก็เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าออยปรับ mindset มาค่อนข้างดีพอมาดีมากดีดีมากกว่าแต่ก่อนแล้วอะอ่ะฮะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยออยก็ฟังพอดแคสต์สิ่งเหล่านี้เยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นความคิด mindset ทัศนคติ attitude อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆเข้ามานะคะ มันเหมือนกับการเป็นคำสอนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถามว่าออยทำยังไงเหรอคะ ก็คลิปวิดีโอของออยก็คือด้วยการที่ว่าเอาวินัยของเรานั่นแหละค่ะใส่เข้าไปนะคะด้วยวิธีการตัดคลิปเนี่ยออยวันนี้ออยขอไม่พูดนะ เพราะเนื่องจากว่ามันน่าจะลงลึกยาวออยก็เอารูปภาพสำหรับการที่ออยออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะออยออกกำลังกายเวลาช่วยเหลือผู้อื่น เวลากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถอัดคลิปพวกนี้ไปได้คำถามคือทำไมเราถึงมีคลิปพวกนี้ล่ะ ก็เพราะว่าออยออกกำลังกายอยู่แล้วทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเสียเปล่านะคะ ทุกๆวินาทีทุก ๆ นาทีมันมีค่าสำหรับเราเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายไปก็อัดคลิปไปด้วยค่ะ อัดคลิปไปเขาเรียกว่าเป็น footage นะคะ footage คำว่า footage เนี่ยมันแปลว่าเป็นต้นตอของคลิปวิดีโอหลาย ๆ คลิปนะคะ ที่เอามารวมๆกันแล้วก็ทำเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ก็เอาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแง่คิดได้คำถามคือทำแล้วมันได้อะไรไอ้แง่คิดเหล่านี้เนี่ยค่ะ จริง ๆ ต้องบอกก่อนว่าช่องแต่ละช่องช่องทุกช่องเนี่ยค่ะ มันจะมี character ของมันอยู่แล้ว วันก่อนพี่ออมเนี่ยค่ะเขาก็พูดกับเราบอกว่าให้เราอ่ะพยายามหา character ของเราตัวเองใช่ไหมคะ เช่นพยาบาลวิ่ง trail อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นของพี่โอนะคะ อย่างออยก็เป็นนักวิ่งนะคะเทรนเนอร์แล้วก็โภชนาการอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าพนักงานประจำชอบรักสุขภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราพยายามตีตัวออกตัวเองอะค่ะ แบบตั้งตัวเองว่าตัวเองอะเป็นใครเพื่อให้เขาเนี่ยรับรู้ได้ว่าช่องของเราเป็นแบบไหนนะคะอย่างมีออมเนี่ยก็เป็นแม่เลยอะไรเงี้ยครอบครัวเลยเงี้ยค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าactivity ที่อยู่ใน TikTok เนี่ยก็จะเป็นครอบครัวเป็นแม่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ พยายามทำคลิปของเราให้เป็นไลฟ์สไตล์ของเราให้เป็นตัวตนของเราจริง ๆ เพราะว่าคลิปสมัยเนี้ยค่ะเขาอยากจะให้เห็นความเป็นตัวตนของเรานะคะ ไม่ได้ต้องการ fake ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะ ก็คือลักษณะของประเภทคลิปอีกอันนึงก็คือรีวิวสินค้า ซึ่งถามว่าการรีวิวสินค้าเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราอย่างเราเนี่ยอยู่ในสายบริษัทที่ขายสินค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นูสกินน่ะออยแนะนำว่าให้เอาสินค้าแต่ละตัวเนี่ยออกมารีวิวได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ารีวิวแบบไหนเดี๋ยวออยจะมาขยายความอีกทีให้ฟังอันนี้ก่อน
ใครนะคะที่มีปัญหาหนังศีรษะแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้ตัวไหนหรือใช้เซตไหนนะวันนี้เดี๋ยวพัดมาฟันธงให้ค่ะใครที่มีผมร่วงจากการสะสมสารเคมีนะคะร่วงวันหนึ่งไม่เกิน100เส้นในวันที่ไม่ได้สระผมใช้แค่คู่นี้เลยค่ะ Restore แต่ถ้าใครนะคะที่มีผมร่วงเกิน100เส้นผมบางเริ่มเห็นพื้นที่หนังศีรษะร่วงจากแบบลองโควิดฉีดวัคซีนคุณแม่หลังคลอดไทรอยด์เป็นพิษหรือกรรมพันธุ์นะแล้วเป็นผู้หญิงผมยาวนะคะจะให้ใช้เซตนี้ค่ะ Grow Gorgeous นะหรือสำหรับใครนะคะที่บางที่หนังศีรษะใครนะคะที่มีปัญหาหนัง
อ่ะอันเนี้ยนะคะเขาแนะนำสินค้าแต่ละตัวเลยนะคะ ถามว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับการขายของเหมือนกับการรีวิวเหมือนกันนะคะออยจะแนะนำว่ารีวิวสินค้าอย่างไรให้มันไม่น่าเบื่อนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าออยอยากแนะนำทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะทำคลิปออกมาให้ดีโดยที่ไม่เปลืองเวลาไม่เสียเวลาของเรานะคะ อย่ามองว่าทำไปส่งส่งเหอะให้มันมีคลิปออกมา อย่าทำแบบนั้นนะคะ อย่าทำแบบนั้น เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำลายช่องตัวเองนะคะยอดวิวเนี่ยมันมีก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยยังไม่มี follow เลยเลยเลยนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเลยจริง ๆนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยคนที่เขาดูคลิปนะคะ ส่วนใหญ่จะลองฟังเราเอาเรื่องดีๆนะนึกถึงภาพตัวเราเองก็ได้ เราชอบฟัง เนาะเราชอบฟังมากกว่าชอบดูด้วยเหมือนกันนะคะ ถามว่าทำไมต้องบอกว่าฟังกับดูมันไม่เหมือนกันหรอ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าฟังอ่ะอย่างสมมติเนี่ยแต่ละคลิปที่พูดมาเนี่ยเขาพูดหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ภาพ มีแต่เสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนไม่ดูนะคะ บอกเลยคนไม่ดู ถึงแม้ว่าจะเป็น อะไรนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น ร้านอาหารที่หรูหรา หรือว่าเป็นอะไรที่แบบดีอะไรเงี้ย คนก็ไม่ดูยกเว้นนะคะ ดารา ลิซ่า หมีเนย หรือหมูเด้งหรืออะไรเงี้ยเงียบๆก็ได้ เงียบๆก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็น อะไรดีอะเป็นแมวที่แบบเขาวิ่งเล่น เพราะว่าแมวมันพูดไม่ได้อยู่แล้วนึกออกป่ะหมามันพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะพวกนั้นน่ะเขาดูอากัปกิริยาไม่ต้องพากย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าสินค้าผู้คนสถานที่อะไรพวกนี้ค่ะ มันต้องพากย์มันต้องอาศัยพากย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวว่าเราจะพูดไม่เก่งไม่เป็นนะคะ พูดช้าๆเอาไว้ก็ได้ แล้วค่อยไปปรับความเร็ว มากขึ้นนะคะ อย่างออยอ่ะออยก็จะพูดธรรมดาแบบสวัสดีค่ะโค้ชออยออยนี่ออยพูดแบบนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับโค้ชออยนะคะออยปัจจุบันออยเป็นเทรนเนอร์นะคะ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง 5 เทคนิควิธีการลดน้ำหนักอย่างไรให้ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ออยพูดนะ แต่เวลาออยไปปรับคลิปวิดีโอออยจะปรับความเร็วให้เพิ่มขึ้นเป็น 1x เอาแค่ 1x ก็พอนะ ไม่ต้อง 2x ไม่เอาเร็วนะคะ เร็วนี่คือฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อย่างเงี้ยไม่เอานะ อันนี้ไม่เอานะคะ ไม่เอาเลยนะ เพราะคนจะเลื่อนผ่านเลยทันทีเราจะรู้สึกว่ารำคาญด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ไม่เอาเลย เอาที่มันฟังได้ เพราะว่าเวลาคนดูคลิปอะที่ดูคลิปแบบจบอะ เวลาเขาดูอะมันจะเพลินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปฝึกพูดกันอ่ะอันนี้เล่าเรื่องราวธุรกิจ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า keyword คืออะไร
เต้าหู้ที่เราทำมาเนี้ยก็คือมันเป็นสูตรดั้งเดิมจากที่เขานำมาจากประเทศจีนเลย เพราะเขาเหมือนมีอาชีพทำเต้าหู้ตั้งแต่ที่นู่นทำมารุ่นที่ 4 แต่นี่พอสีเหลืองมันมีแป้งผสม เวลาทอดแล้วมันจะได้ texture ของแป้งในการกรอบมากกว่า ลูกค้าพูดมาข้างในมันเนื้อมันมีความนิ่มมากจนเหมือนคัสตาร์ด สวัสดีครับ ผมชื่อเอกครับ เป็นเจ้าของร้านเต้าหู้ต้ามู่ครับ
อ่ะเห็นไหมคะ เรื่องราวธุรกิจเนี่ยอันดับแรกต้องบอกก่อนว่า เวลาเราเล่าเรื่องอะไรเนี่ยเหมือนที่พี่ออมอธิบายไปเมื่อวันพุธเนาะเราต้องมีจุด hook ก่อนนะเราต้องมีจุด hook ก่อนนำเสนอก่อน อันเนี้ยเขาพูดมาบอกว่าเต้าหู้เนี่ยเป็นเต้าหู้โบราณไม่เหมือนใครอ่ะพูดแบบเนี้ยมันก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยคนชอบกินเต้าหู้ไม่ต้องหันกลับมามองละอะไรประมาณนี้ ในขณะเดียวกันก็คือคนที่พูดเนี่ยเห็นไหมคะว่ามาถึงก็ไม่ได้พูดบอกว่าสวัสดีครับอันเนี้ย
ชื่อเอกครับเป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับ ผมชื่อเอกครับ เป็นเจ้าของร้านเต้าหู้ต้ามู่ครับ
อ่ะมันไม่ได้หมายถึงเปิดคลิปมาก็หมายถึงว่าสวัสดีค่ะ ผมชื่อเอกนะคะ เป็นเจ้าของ ถ้าเป็นแบบนี้คนเลื่อนผ่านทันทีเลยนะคะ <laughs> อันนี้คือมันอยู่ต้นคลิปเนี่ยคือไม่เอา จะต้องบอกว่าที่พูดต้นคลิปเนี่ยมันคือต้องน่าสนใจจริงๆ ประมาณ 2 วิถึง 3 วิด้วยกันนะคะ คนถึงจะเลื่อนผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า เคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถึงทำเสียงตื่นเต้นใครเคยลดน้ำหนักแล้วพังมาบ้างไหมโอ้โห วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับเลยแหละ อันนี้สร้างความตื่นเต้นนะคะ มันทำให้คนรู้สึกแบบว่า เฮ้ย อะไรวะ คนต้องหยุดดูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาเรียบๆ นิ่งๆ สวัสดีวันนี้มาบอก 5 เทคนิคของการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ตื่นเต้นนึกออกว่าคนมันก็จะรู้สึกแบบว่า ไม่ใช่อ่ะ แต่ไม่ใช่ต้องตื่นเต้นแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมากมาย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็เกินเบอร์เกินเวอร์เกินไปนะคะ เอาเป็นแบบว่าเป็น character เฉพาะเรานะคะ แล้วก็ลักษณะการนำเสนอเนี่ยมันก็ควรจะแบบมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยสมมติเรื่องเต้าหู้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเป็นเรื่องราวของธุรกิจมันก็จะนุ่มๆนุ่มๆนะคะ เคยรู้หรือเปล่าว่า เต้าหู้โบราณทำกันยังไงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าน่าฟังนะคะแล้วส่วนภาพเห็นไหมคะภาพที่เขานำเสนออะโฟกัสที่ตัวเต้าหู้อย่างเดียวนะคะไม่ใช่ว่าขยายภาพให้มันเห็นแบบคนทำทั้งหมดเลยอันนี้เขาไม่ทำเขาเฉพาะแค่เต้าหู้อย่างเดียวนะคะแล้วก็เวลาจุดการถ่ายนะคะมีแบบขยายบ้างย่อบ้างขยายบ้างย่อบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
เต้าหู้ที่
คลิปต่อไปเรื่องของการสอนออกกำลังกาย
Kettlebell Swing เป็นการออกกำลังกายแบบ High Intensity คือมีความเข้มข้นสูงในระยะเวลาที่สั้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการพัฒนาความแข็งแรงของระบบหัวใจ ปอด และหลอดเลือด อีกทั้งยังช่วยให้การทำงานกล้ามเนื้อส่วนบนและส่วนล่างของร่างกายมี
อ่ะอันเนี้ยเป็นการคลิปสอนออกกำลังกายจริงๆจะบอกว่าคลิปเนี้ยไม่ค่อยได้ดูน่าสนใจเท่าไหร่เพราะอะไรเห็นไหมน้ำเสียงดูนิ่งมากแต่ออยแค่อยากจะบอกว่าการออกกำลังท่าออกกำลังกายที่เราออกอยู่เนี่ยนะคะก็อย่างรันอย่างเงี้ยกำลังออกกำลังกายอยู่ถ้าอัดคลิปไว้ด้วยเนี่ยนะคะอัดเอาไว้ด้วยแล้วก็เอามาต่อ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 กันเนี่ยพอมาต่อกันเนี่ยก็สามารถบรรยายไปด้วยนะคะเดี๋ยวมีอันนึงไหมอันนี้ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกกำลังกายอย่าให้ศูนย์เปล่านะเอากล้องมาตั้งนะคะแต่วิธีการตัดต่อคลิปวิดีโออ่ะอันนั้นก็อยู่ใน part ที่ออยเคยสอนไปแล้วนะคะว่าสวิตช์ไปสวิตช์มาถ่ายมุมไหนมุมซ้ายบ้างมุมขวาบ้างมุมบนบ้างมุมล่างบ้างมุมใดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากรู้วิธีเทคนิคการตัดต่อเนี่ยว่ามันควรจะเป็นมุมไหนบ้างก็ดูเยอะๆจริงๆออยเองเนี่ยก็เป็นคนที่ดูเยอะมากดูทั้งของฝรั่งดูทั้งของเมืองไทยดูทั้งของเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคมันก็จะมาเยอะไม่อัดเพราะฟังซูม <laughs> รู้จ้า <laughs> อัดไม่ได้ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเสียสละนะคะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะไม่เป็นไรก็จะบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าไปกินข้าวก็ตั้งกล้องเลยจ้านะคะตั้งกล้องเลยถ้าใครกำลังกินอะไรอยู่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เลยถ่ายเป็นแบบแพนลงแพนขึ้นเวลาออยไปกินอาหารที่ไหนก็แล้วแต่อย่างล่าสุดเนาะ ทีมงานของรันเองอะค่ะก็ไปกินอาหารกันที่โรงแรมนะคะแล้วก็ออยก็ถ่ายคลิปไว้หมดเลยค่ะเมนูอาหารทุกอย่างทุกชนิดนั่นน่ะมันคือ footage มันเอาไว้ทำประกอบอาชีพของเราได้นะคะอ่ะต่อไปก็คือเป็นคลิปก็คือเล่าประสบการณ์ตัวเองอันเนี้ยน่าสนใจนะลองเอาไปแนะนำได้ใครที่หน้าเด็กนะคะลองทำแบบนี้ได้อ่ะ
จะให้ทายนะคะว่าพี่หมูอุกมีอายุเท่าไหร่ คุณคิดว่าเท่าไหร่คะ
38
38
35ค่ะ
35
37
42
โอ้ย ทำไมเลขสี่มาจากไหน
เดาเฉยๆเขาดูเป็นผู้ใหญ่
อ๋อดูเป็นผู้ใหญ่คิดว่าพี่หมูอายุเท่าไหร่คะพี่หมูมาใกล้ๆโอ้ยเท่าไหร่คะ พี่เจค่ะคุณเจค่ะ
โตไหวนี่ทีเดียว
พี่เขาอายุเท่าไหร่ จะให้ทายนะคะว่าพี่หมูอุกปี
ปีนี้ผม <laughs> อายุ 47 นะครับ
ช็อก
ใช่
ก็รู้วันแรกโคตรช็อกอ่ะ พี่หมู 47 นะคะ พี่หมูดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
อดข้าวอดข้าว กินมะกรุบแล้วก็อดข้าว
เฮ้ย
อดข้าวยาวๆเดือน
อ่ะเห็นไหมคะ ก็กำลังจะบอกว่าใครที่หน้าเด็กนะทำแบบนี้ได้เลย ก็อาจจะแบบวันนั้นมา Coffee Meeting ก็ได้นะ ลองทำกันดูมา Coffee Meeting แล้วก็บอกว่าอย่างสมมติว่าพี่บังออนเนาะให้ทายพี่บังออนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็สัมภาษณ์ไปทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกต้องโชว์เห็นลักษณะไหมเวลาเขาทำเนี่ยเขาพูดแบบ ขายไม่ใช่ขายดีต้องบอกว่าบอกผลลัพธ์ออกมาก่อนเนาะพอบอกผลลัพธ์ออกมาก่อนเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว้าวว้าวออกมาเลยว่าแบบเฮ้ยอะไรคนนี้ทำไมต้องทายอายุหรอมันมีอะไรอะไรเงี้ยมันทำให้น่าสนใจใช่ไหมคะดังนั้นน่ะคลิปทุกคลิปเนี่ยมันจะทำให้น่าสนใจก่อนอ่ะมันถึงเขาถึงจะเปิดฟังดูยาวๆอะไรประมาณนี้อันนี้คือความเป็นธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็เล่าก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะก็เล่ายาวๆไปว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราทำได้เลยนะพวกเราเพราะพวกเราหน้าเด็กกันทุกคนอยู่แล้วเราทำยังไงบ้างทริคมียังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันดับแรกต้องไม่บอกก่อนนะว่ามาถึงก็แบบอ๋อพอกินไวสแปนค่ะอันนี้ไม่เอานะคนเลื่อนปัดทันที <laughs> ไม่เอานะเอาเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า ดูแลตัวเองยังไงจริงๆอ่ะแล้วอาจจะตบท้ายบวกการ tie-in ไปด้วยว่าอ๋อก็จริงๆมีเคล็ดลับอีกนิดนึงคือเนี่ยตัว Y-Span ตัวเนี้ยเป็นตัวฟื้นฟูร่างกายดีมากลงลึกถึงระดับยีนอะอะไรประมาณนี้เป็นด้วยเป็นต้นนะคะพยายามอย่าขายสินค้าตรงๆมากๆเท่าและเป็นลักษณะการเล่าประสบการณ์ของตัวเองแบบนี้นะคะไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเหมือนบอกเคล็ดลับอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้คนแบบอยากทำตามอะไรทำนองนี้นะคะอ่ะอันนี้สอนการใช้สินค้านะคะเอาลองมาฟังดู
นี่คือ dry shampoo ที่ถูกต้องคือฝั่งที่ใช้นะคะ จะเห็นเลยว่าหัวคือหายมันทันที หัวฝั่งนี้คือยังดูมันอยู่แต่ฝั่งนี้ก็คือไม่มันเลย ตัวนี้คือ Dry X Shampoo Hair ของดรพงษ์เป็น Dry Shampoo ที่แบบว่าเป็นลูกรักของสังเลย คือบอกเลยว่าใครที่ขี้เกียจสระผมต้อง love สิ่งนี้ ตัวเนี้ยเขาจะทำให้ผมหายมันที่สำคัญคือทำให้หนังศีรษะสดชื่น และที่ปังที่สุดคือใช้แล้วผมหอมมาก วิธีใช้ก็คือง่ายมากแค่ฉีดลง
อ่ะเห็นไหมคะ อันนี้สอนการใช้สินค้า ดังนั้นเนี่ยไอตัว Galvanic Spa เอย LumiSpa เอยBoost เลยโอ้โหไปทำได้เลย อันดับแรกมาถึงก็ไม่บอกก่อนนะ ไม่พูดเลยนะว่าแบบสินค้าคืออะไร มาถึงก็แบบนี่เธอ หน้าฉันปังมาก วันนี้เนียนมากเลย เธอรู้เปล่าเราไปทำอะไรมา เนี่ยคนมันสนใจทันทีเลย แต่ถ้าเกิดเปิดตัวได้บอกว่า อันนี้คือนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นตัว ageLOC Lumi Spa โนนางอันเนี้ยคนเลื่อนผ่านเลยนะคะ ต้องเข้าใจว่าคนอยากดูผลลัพธ์ก่อนนะ คนไม่ได้อยากซื้อ คนไม่ได้อยากโดนบังคับให้ถูกซื้อสินค้า แต่คนน่ะชอบซื้อสินค้า ดังนั้นเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยอะไรวะสเปรย์อะไรวะเออน่าใช้ว่ะอะไรประมาณเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าคนทุกคนชอบซื้อสินค้าออยก็เชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนั้น แต่เราไม่ชอบถูกยัดเยียดให้ขายโดนขายสินค้าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดโชว์ผลลัพธ์ก่อนเลยโชว์ผลลัพธ์ก่อนเลยเฮ้ยริ้วรอยหายไป อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซูมเข้าไปหน้าใกล้ๆเลยเนี่ยเฮ้ยเธอหน้าสดนะอะไรทำนองนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นให้ทำแบบนี้ไปเลย ถ้าไม่พูดออกใส่ไมโครโฟนนะคะ ก็ทำหน้าแบบนี้ แล้วก็ไปพากเอานะคะแล้วก็ไปพากเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้จะโอเคมากนะคะอ่ะคราวนี้เนี่ยจะมาพูดตรงนี้ประเด็นสำคัญที่สุดอันนี้อันสุดท้ายนะคะ คลิปอันเนี้ยอยากให้ฟังมากนะคะมันพอมีเวลาอย่าเพิ่งไปไหนกันนะ8 โมงละ
รู้ไหมว่าคนที่เขาออกมาสอนว่าเอาจุดขายมาทำเป็นคลิปอะเขากำลังหลอกน้องอยู่เขาไม่อยากให้น้องขายของได้ เอาจุดขายออกมาพูดมันก็ไม่ต่างอะไรกับโฆษณาอะสมมุติว่าพี่จะขายเสื้อยืดทุกคนเสื้อยืดตัวเนี้ยทำจากผ้าฝ้ายเกรดพรีเมียมมีเทคโนโลยี super cool จากญี่ปุ่นซับเหงื่อไวระบายอากาศได้ดีไม่เหนียวติดตัวแต่พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าคนดูเขาไม่ชอบดูโฆษณาอย่างน้องชอบดูโฆษณาไหม นั่นน่ะสิ
แล้วถ้าไม่ถ่ายจุดขายให้ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายจุดซื้อไงสมมุติว่าพูดเสื้อยืดเหมือนเดิมนะเพิ่งเดินออกมาจากห้างเจอแดดเปรี้ยงๆเหงื่อไม่ออกสักเม็ดเคยใช้แก้วเก็บความเย็นไหมเนี่ยเสื้อเก็บความเย็นยังกับพกแอร์ออกมาจากบ้านด้วยเลยเป็นไงเข้าใจยังอ่ะลองอีกตัวอย่างหนึ่งชุดชั้นในไร้โครงชุดชั้นในตัวนี้ใช้ผ้าไลคร่ายืดหยุ่นได้เยี่ยม360องศาเบาสบายคับเล็กมั่นใจคับใหญ่ใส่ก็สวยแล้วถ้าถ่ายคลิปจุดซื้อทำยังไง เมื่อวานกำลังจะก้าวขึ้นรถไฟฟ้าตกใจไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในออกจากบ้านแต่จับไปเฮ้ยก็ยังชั่วใส่ออกมาแล้วไอ้บราของโจลินเนี่ยมันรู้สึกเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่ชุดชั้นในเลย
เห็นไหม เหมือนที่ออยพูดเป๊ะเลยเห็นไหมถ้าไปบอกคุณสมบัติอะไม่มีใครสนใจหรอกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบอกจุดซื้อเนี่ยมันน่าสนใจอย่างสมมติว่าตัวเรตินอลนะเฮ้ยแก ริ้วรอยมันหายไป เมื่อวานนี้ยังมีอยู่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะรู้สึกแบบ อะไรอะหรืออะไรเงี้ยตื่นเต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดประโยคหัวที่น่าสนใจนะคะพอเปิดประโยคหัวที่น่าสนใจปุ๊บเนี่ยมันคืออะไรมันก็ทำให้คนเรารู้สึกแบบ feature vs benefit ถูกต้องจ้าอ่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเราเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ที่จุดซื้อนะคะคนจะซื้อเพราะผลลัพธ์นะคนไม่ได้ซื้อคนไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยที่เราไปเรียนรู้กันมาเนี่ยเราไม่มีใครอยากรู้หรอกเพราะว่าไม่ได้มีคนสนใจนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะขายผลลัพธ์ของมันมากกว่าอ่ะอย่างสมมุติว่าออยจะขาย Y-Span นะ เราจะพูดบอกว่า เฮ้ยแม่งไม่เจ็บเลยว่ะวิ่งรอบเนี้ยมันสุดยอดมากเลยนะคือในคลิปพวกนี้มันพูดแบบนี้ได้ใช่ปะมันไปเป็นเพราะอะไรความเป็นธรรมชาติของตัวเราอะไรเงี้ย หรืออาจจะพูดบอกว่าใครอยากวิ่งแล้วไม่เจ็บวิ่งมาเป็นร้อยเป็นหลักร้อยหลายกิโลแล้วจบออกมาฟื้นตัวได้ง่ายได้เร็วมากเลยโหแม่งสุดยอดอะอะไรทำนองเนี้ยนะอ่ะยกตัวอย่างนะแต่ว่าออยไม่บอกว่าออยแนะนำ Y-Span นะคะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่ง ageLOC นะคะของบริษัทไม่มีใครซื้อนะคะ <laughs> อันนี้สำคัญมากๆเลยนะลองไปฟังพวกนี้เยอะๆนะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือขอร้องเถอะค่ะถ้าใครอยากทำคลิปวิดีโอลงทุนซื้อไมโครโฟนหน่อยนะเพราะเนื่องจากว่าการที่เราพูดใส่มือถือแล้วเป็นแบบเนี้ยแฟบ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 มันก็จะเป็นเหมือนเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงลมอะเสียงลมใส่ไมโครโฟนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อครั้งเดียวได้ยาวเลยนะคะใช้ได้หลายปีเลยนะแล้วไมโครโฟนสมัยเนี้ยถูกเยอะมากนะลองไปหาซื้อกันนะคะแล้วก็อันอีกอันนึงเห็นไหมเมื่อกี้เวลาเขาถ่ายทำคลิปวิดีโอเวลาอะไรที่น่าสนใจเขาก็จะซูมขึ้นมาเหมือนที่ออยเคยสอนคราวที่แล้วนี่ออกปะตัดเป็นช่วงแล้วก็ซูมตรงนั้นขึ้นมาให้มันดูน่าสนใจนะคะเรื่องราวว่าเป็นยังไงสรุปปิดท้ายอ่ะก็บอกว่าถ้าใครสนใจก็ทักมาตรงนี้ได้เลยค่ะแต่อย่าไปพูดนะ Facebook Line Instagram ไม่ต้องพูดนะแอปเขียวแอปฟ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดเช่นเดียวกันนะคะก็ให้ปัก ไมค์เดี่ยวนี้ถูกมากใช่ใช่ใช่ยิ่งไมค์เดี่ยวก็ยิ่งดีค่ะแต่มันพกพาไปที่อื่นไม่ค่อยได้ <laughs> มันใหญ่โตมโหฬารนิดนึงอันนั้นเอาไว้สำหรับพอดแคสต์นะคะแต่เอาก็ไว้สำหรับแค่เป็นแบบว่าเป็นอันๆแค่นั้นเองก็พอเล็กๆนะอ่ะคราวนี้ต้องบอกกันว่าเราก็สรุปสุดท้ายก็บอกว่าสนใจคลิกตรงนี้ได้เลยพูดอย่างนี้คลิกตรงนี้ได้เลยทำมือแบบนี้นะคะสนใจทักเข้ามาได้เลยพูดอย่างนี้นะคะแล้วก็พิมพ์เข้ามาได้เขียนมาได้ไม่ต้องมาบอกว่าแอปฟ้าแอปส้มแอปอะไรนะ ออยว่ามันดูตลกดีนะอ่ะก็เนี้ยคือ call to action แล้วก็หลักๆเนี่ยทำเริ่มต้นแค่ประมาณ60วินาทีก่อนหรือประมาณสัก1นาทีก็พอนะคะเอาแค่สั้นๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำสั้นๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปทำอีกอย่างได้หลายอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเบื้องต้นก่อนว่าอันดับแรกต้องบอกกันว่าใครชอบแนวไหนใครชอบทำอะไรอ่ะใครชอบทำอะไรเขาเรียกนะใครอยากเป็น
รู้ไหม
character แบบไหนนะคะใครอยากเป็น character แบบไหนใครอยากที่จะให้ตัวเองเป็นลักษณะใดนะคะให้ลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นนักรีวิวสินค้าก็หารีวิวอย่างอื่นมารีวิว แก้วน้ำก็รีวิวได้แว่นตาก็รีวิวได้รีวิวรีวิวรีวิวแม่งทุกอย่าง <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะหรือบางคนบอกว่าชอบในเรื่องของสอนอย่างออยเป็นคนชอบสอนก็สอนทำโน่นสอนทำนี่สอนทำกับข้าวสอนออกกำลังกายสอนนั่นสอนนี่บางคนชอบเล่าประสบการณ์นะคะว่าประสบการณ์ไปทำไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำแบบนี้นะคะกันดูว่าตั้ง character ของตัวเองน่ะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะคะลองตั้งในของตัวเองดูแล้วเอาทำคลิปวิดีโอไม่ต้องคิดหรอกนะคะว่าจะไปทำ ช่องใหม่ เอาช่องเดิมมันนี่แหละนะแล้วก็ไม่ต้องไปลบอะไรทั้งนั้นน่ะสมัยก่อนออยก็ทำอะไรบ้าๆบอๆเต็มไปหมดเหมือนกันออยก็ไม่ได้ลบออยก็ทำเพิ่มขึ้นไปนะคะ ไปดูเยอะๆ ถ้าใครอยากมาเด่นทางด้านเรื่องทางนี้ก็ไปดูกันเยอะๆนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ได้อะไรอีกหลายอย่างมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต stop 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 stop.